สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยู่ไหนกันครับ คุณธนกรอยู่มีนบุรี บ้านอยู่หลังตลาดมีน โอ้โหของกินเพียบเลย เช้าวันอาทิตย์ วันนี้วันพระนะคะ เพื่อนๆ คุณธนกรก็ทำบุญทำทานเสร็จก็มานั่งพิจารณาจิตตัวเอง ทานข้าวกันหรือยัง ตื่นหรือยังไม่ตื่นกันก็ยังไม่เป็นไรนะคะ อยู่ไหนกันเอ่ย วันสบายสบาย วันอาทิตย์ วันหยุด รีแลกซ์ ได้ยินแต่เสียงแอร์แกะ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 กับเสียงจิ้งจก สวัสดีค่ะ ช่องคุณ Thanakorn Thanatjongchana วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาทักทายยามเช้าวันอาทิตย์ แล้วว่าจะไปวัดยังไม่ไป ไปวัดบางชัน จะไปไลฟ์ที่วัดบางชัน ทักทายก่อน จะทานขนม คุณธนกรสวดมนต์ไหว้พระเสร็จ ทำอะไรเสร็จ ก็ลงมาทานกาแฟกาแฟนะ วันนี้วันหยุดเนาะ วันพักผ่อนของพวกเรา ใครที่นอนยังไม่ตื่นก็ไม่เป็นไร ทักทายกัน ทักทายกันยามเช้าวันอาทิตย์ วันสบายๆ ภาษาสูงวัย นะ วันนี้วันพระค่ะ ทำบุญเสร็จแล้ว เปลี่ยนน้ำพระทำอะไรถวายอะไรเรียบร้อย ก็มานั่งไลฟ์ซะหน่อยหนึ่ง จะได้รู้จักหน้าค่าตากัน เจ้าของช่องหน้าตาเป็นไงนะ หน้าตาอย่างนี้แหละ หน้าบานเป็นกระด้งเลย ไม่เป็นไร น่าจะบานถึงว่าจะอ้วนไปหน่อย แต่ใจดีนะ <laughs> รู้จักกันก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คุณธนกร เพื่อนที่ติดตามมาเป็นพัน พันกว่าคน อ่า เห็นไหม อืม พันกว่าคนเข้ามาก็ถือว่า แฮปปี้ เพราะเราไม่ใช่คนเด่นคนดัง เราก็ทำตามประสาเราเนาะ เป็นช่องที่ไม่ ไม่มีการเมือง ไม่มีการเมือง ช่องทำบุญ คุณ คุณธนกรทำช่อง YouTube ขึ้นมาเนี่ย เอาไว้ดูตอนที่เราเดินไม่ได้ เดินไม่ไหว ว่าเราไปทำอะไรบ้าง เราไปไหนมา เรามีเพื่อนนะ เรามีอะไรดีๆ เราก็จะส่งต่อให้เพื่อนๆได้รับรู้ ชอบไปทำบุญวัดหลวงพ่อโสธร แล้วก็อยู่ที่วัดนั่นแหละ เราก็เป็นศิษย์หลวงพ่อโสธร เราก็ไปอยู่แต่วัดหลวงพ่อโสธร วันนี้ถ้า ถ้าไหวนะ หมาย หมายถึงว่า ถ้าสังขารนะ เขาคุณธนกรขับรถกลางคืนนะ สายตาไม่ดี เขามีสวดมนต์ที่วัดหลวงพ่อนะคะ วัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยมีสวดมนต์ทุกวันอาทิตย์ ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสามทุ่ม แต่ถ้าจะเข้าไปสวดเนี่ย ขอให้แต่งชุดขาว ชุด ชุดถือศีลน่ะ จริงๆวันนี้ถ้าไหวนะ ถ้าไหวหมายถึงว่า เพราะว่าคุณธนกรขับรถจากมีนบุรีไป ไปวัดน่ะ คุณธนกรเป็นคนขับรถช้า ก็จะเกือบชั่วโมงเลย ไปเรื่อยๆนะ ไปสวดมนต์เสร็จก็ต้องเสร็จก็สามทุ่ม กว่าจะนู่นนี่นั่นก็กลับถึงบ้านห้าทุ่มบางทีขับรถ เพราะกลางคืนสายตาเราไม่ดีเราก็ เอ่อ ขับเร็วไม่ได้ แล้วมันมีโค้งเยอะ เส้นสุวินทวงศ์มา ถ้าฝนตกนะยิ่งเหมือนคลานเลยอ่ะ ก็ต้องขับอ่ะ แต่ถ้าไม่มีฝนเราก็มาเรื่อยๆ แต่ไม่แน่ค่ะ วันนี้ดูสังขารก่อน เราจะไปทำบุญเราก็ต้องดูสังขาร เมื่อก่อนเป็นคนชอบขับรถ ชอบมาก วัดไม่ว่าไกลแค่ไหนคุณธนกรก็ไป แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วค่ะ สายตาไม่ดีเดี๋ยวมัน มันลำบาก เพราะมันแสงมันสะท้อนเข้าตาแล้วเราขับรถแล้วถ้าเรา เราลำบากเรา คนอื่นเขา เขาไม่เข้าใจ ช่วงหลังก็จะได้ห่างวัดไปอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็ปรารถนาที่จะไปสวดมนต์อยู่แล้ว เป็นคนชอบสวดมนต์ การสวดมนต์นี่มันทำให้เราหน้าตาสดใสนะ ใจเราก็สว่าง เพราะ เพราะสมาธิที่เราดูกับตัวหนังสือเนี่ย เราจะไม่วอกแวกไปที่อื่นเลย เพราะถ้าเรา เราไม่ดูหนังสือเราก็สวดไม่ได้ สวัสดีค่ะ ทักทายกันเนาะ ชอบไป ชอบไปสวด ทำมาเป็นปีแล้วนะ หลายปีแล้วแหละ ตั้งแต่ อืม ยังไงอะ ศรัทธาหลวงพ่อเนาะ คุณธนกรรอดตายก็เพราะหลวงพ่อโสธร จะเล่า จะเล่า จะเล่าให้ฟังก่อน ว่าทำไมเราถึงศรัทธาหลวงพ่อโสธรมากมาย คือช่วงหนึ่งช่วงโควิดอะ เราโดนกักตัวอยู่บ้านไง คุณธนกรก็ปวดก็เมื่อยเนาะ พูดตรงๆนะ ยา ยาที่กินไม่ได้ก็คือ ยาคลายเส้น อย่ากินเลยนะเพื่อนๆเชื่อ ไตเราก็จะไม่ดี แล้วก็ลำกระเพาะทะลุ เราไม่รู้ไงฮะ เราไม่รู้เพราะเรา เรา เราเข้าห้องน้ำ เรา เรา เราก็ไม่รู้นะ กระเพาะทะลุโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เลย เชื่อ เชื่อไหม ผ่า สามวันน่ะ ตัวเราซีดเลยนะ เรา เอ๊ะ ทำไมหน้าฉันซีดจัง แต่ว่าเราแข็งแรงนะ เราเป็นคนชอบออกกำลังกาย ชอบเข้าฟิตเนส เราชอบปั่นจักรยาน ทุกวันเลยวันละห้ากิโลนะ ทุกวัน ทุกวัน เราก็แข็งแรงนะ ทำไมเราตัวซีด หน้าซีดจังเลย แล้วเริ่มเย็น พอเลือดเราจะหมดเนี่ย ตัวเราเริ่มเย็นนะ ใคร ใคร ใครไม่รู้นะ นี่คุณ คุณธนกรจะเล่าให้ฟัง ประสบการณ์จากชีวิตเลย รถ ambulance รับหน้าบ้านเลย นู่น สินแพทย์เลย โอ้ หมอยังบอกเลยมาไวนะนี่ถ้าไม่ไวก็ช็อกแล้วนะ อ้วกออกเป็นเลือด เอ๊ะ ทำไมเรา เรากินอะไร ทำไมมันอ้วก มันไม่ถ่ายอะไรเงี้ย ถ่ายก็เป็นเลือดออกมา เราไม่รู้ เพราะเราไม่ได้ก้มลงเรานั่งชักโครกเนาะ เราก็ไม่รู้ พอเข้าผ่าตัดนะ ตื่นขึ้นมาได้อะ คนเราจะตายมันเป็นอย่างนี้เองเนาะ เออ เหมือนธาตุไฟเราจะแตกอะ จะเข้าห้องน้ำ นอนอยู่บนเตียงแล้วหมอเขาจะดมยาละ อยากจะเข้าห้องน้ำ ปวดท้องฉี่ ฉี่ไม่ได้ เอ่อ พยาบาลห้องฉุกเฉินเขาก็เอาที่รองฉี่มาให้เราฉี่ แล้วก็ฉี่ได้ไม่ได้ไม่รู้แหละ พอฉี่ได้รู้สึกโล่ง แล้วเราก็หลับไปเลย ช่วงที่โดนยาสลบอ่ะ เขาหมอเดี๋ยวนี้เขาเก่ง โรงพยาบาลสินแพทย์อะต้องชมเขา เขาสอดกล้อง เราไม่รู้ สมัยก่อนเขาต้องผ่าอย่างนั้นใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไม่ต้องผ่าแล้ว ถ้าลำไส้ทะลุหรืออะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับลำไส้เนี่ยเขาสอดกล้องแล้วเขาเย็บแผล หมอว่าเย็บไปสามแผล อืม เราก็รอดนะ แล้วก็ก่อนที่จะรู้สึกตัวเนี่ย คือ คือจะหลับแล้ว ใจตัวเย็นหมดแล้ว เย็น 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 คนถ้าไม่รู้ว่าสติจะหลุดอะ เย็น แล้วก็นึกถึงพุทโธ พุทโธ พุทโธอยู่ แล้วก็อธิษฐานว่า ยังไม่ได้ทำความดีเลย ยังไม่อยากตาย เห็นหลวงปู่มั่นมา เห็นหลวงพ่อโสธรลอยวิวฟุบฟุบมา จิตเราไง พอจิตเราอยู่กับพระตลอด ตอน ตอนที่เรา เรายังเป็นๆอย่างเงี้ย เราก็ชอบสวดมนต์นะ เราเป็นคนธรรมดาธรรมชาติ ชาวบ้านนะเนาะ เหมือนคนทั่วไปในโลกนี้ เรา เราไม่จำเป็นต้องไปโกหกใครหรือเฟกหรือว่าจะต้อง ฉันจะต้องมาโชว์ว่าฉันมีพินิหารไม่ใช่ นี่คือความจริง ก่อนที่เราดวงจิตเราเนี่ยมันจะหลุดละ หลุดไปลอยไปแล้วละ ไปถึงปลายทาง ปลายทางนั้น ปลายทางข้างหน้าของเรามันเป็นแม่น้ำ <laughs> ก็มีหลวงพ่อ ใครจะว่าคุณธนกรเพี้ยนก็เพี้ยนเลยนะ เห็นหลวงพ่อโสธร เห็นหลวงปู่มั่น เดินอุ้มบาตร เพราะคุณธนกรทำใส่บาตรนะ หนึ่งปีเต็มๆไม่เคยขาดแม้แต่วันนี้ จะเป็นคนอย่างนี้นะ เวลาใส่ก็ใส่ทุกวันทุกวันทุกวัน ไม่มีใครเหมือนใส่หน้าบ้านคือวัดแสนสุข ก็ไปทุกวันทุกวัน จนหลวงตานะเสียไปแล้ว มรณภาพไปแล้วหนึ่งสองรูปแล้วมั้ง ใส่ทุกวันทุกวันทุกวันไปดักพระทุกวันเลย บุญเนี่ยบุญที่เราทำอ่ะ ก็ ก็กลับมาที่ตัวเรา โอ้ เรากลับดวงจิตเราเราเดินตามพระกลับบ้านอ่ะ ก็บอกว่ายังไม่ได้ทำความดีเลย ยัง ยังไม่อยากไป ให้ ให้เราทำความดีต่อพระพุทธศาสนาก่อนสิ ก็อธิษฐานจิตไว้ว่า ถ้า ถ้าได้กลับมา กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ก็จะปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ พยายามจะรักษาศีลห้าให้ได้ ก็รักษาได้นะคะ ก็กลับมาเนี่ย ฟื้นคืนสติมาได้เนี่ย ถือว่าเป็นบุญอย่างสูง หนึ่งบุญที่เราใส่บาตร ใส่บาตรเนี่ย ใส่ทุกวัน ทุกวันเนี่ย คือเขาไม่ให้ ไม่ให้เราไป เราก็อธิษฐานว่า ถ้าฟื้นคืนสติมาได้ แล้วกลับมาเป็นปกติปุถุชนธรรมดามาได้เนี่ย คุณธนกรอธิษฐานว่าจะสร้างหลวงพ่อโสธร ขอให้ได้สร้าง จะสร้างพระใหญ่อะ ก็อธิษฐาน อธิษฐาน อธิษฐานมาตลอด งานก็บางงานมันก็ไม่จบสักงาน งานใหญ่ๆ เพราะมันต้องใช้เงินเยอะ เราจะสร้าง จิตเราท่องอย่างเงี้ยสามปี ฉันจะสร้างองค์พระ ฉันจะสร้างองค์พระ ก็เดี๋ยวเร็วนี้จะได้สร้าง อ่า ใครจะไปรู้ว่าบุญมันเป็นแบบไหน ถามใจตัวเองก่อน มีผู้อุปถัมภ์โครงการ คุณธนกรไปขอเงินเขาไว้ ถ้างานนี้สำเร็จนะ พี่อันขอ ขอตังค์มาสร้างองค์พระ เขาให้ เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรเรียบร้อยแล้วคุณธนกรจะประกาศอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่พูดอะไรมาก เอา เอาเรื่อง เรื่องนั้นก่อน การทำบุญเนี่ย เราไม่ต้องมาทำบุญให้ใครเห็นหรอกค่ะ เทวดาเห็น เหมือนคุณธนกรทุกข์ใจนั่งนั่งแม่จะทำยังไงดีว่าวันนี้มีปัญหาอย่างนี้ นึกถึงบุญที่เราทำมานะ นึกถึงบุญไม่ไม่ไม่ต้องไปยุ่งกับใครเพราะโดยนิสัยส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อย วุ่นวายกับใครปรารถนาจะไปวัดก็ไปไปนั่งใส่ชุดขาวภาษาคุณธนกร ก็ไปนั่งอยู่ตามวัดตามมุมวัดก็คือไม่ได้ไปปรากฏตัวว่าฉันจะต้องยิ่งใหญ่ไปนะฉันไปมุมมุมฉันนั่งตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ยนั่งสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิสักแป๊บก็ จะไปทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ย นี่แหละความความที่เรา เล่าให้ฟังอะนะความที่เราเนี่ยเป็นคนตรงไปตรงมาคุณธนกรไม่มีอะไรแอบแฝงกับใครนะ ไม่ได้ไปยุ่งอะไรใครไม่ว่าการเมืองการมุ้งอะไรก็ไม่ยุ่งอ่ะก็เฉยๆโดยปกตินิสัยของเราเราก็คนธรรมดาธรรมดาเดินดินกินข้าวแกง พอเราตั้งจิตอธิษฐานว่าเราจะทำโน่นทำนี่บุญมันก็ก็วิ่งมาแล้วก็งานที่กำลังทำเนี่ยสำเร็จ แต่รออีกนิดนึงแค่นั้นเอง คุณธนกรมาไลฟ์ให้ฟังเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราจะไปอวดอ้างอุตริวิชาไม่ใช่นะปาฏิหาริย์นี่มีจริงนะใครจะว่าก็ว่าเหอะ ขนาดจะตายขาดใจเลยคนจะธาตุไฟแตกเนี่ยคุณธนกรรู้เลยนะ ร้อนกระวนกระวายเหมือนจิต จิตจะออกจากกายอ่ะ เหมือนจะตายเหมือนจะขาดใจแล้วฉันขาดใจแน่ หายใจไม่ออกเนี่ยพยาบาลว่าหายใจลึกๆหายใจลึกๆก็ก็เอา ยามาดมเราไง ปุ๊บตัดจิตไปปุ๊บจิตเรานี่ออกจากตัวเลยนะเห็นแต่ตัวเองนะ เออนอนอยู่บนเตียงเนี่ย แต่มานั่งคิดโอ้ถ้าไม่มีบุญนี้ฉันตายไปแล้วเนี่ย ก็เลยกลับมาก็กลัว ไม่ใช่กลัวตายกลัวไม่ได้ทำความดีเพราะว่า พอเราตายไปแล้วไม่มีใครมาทำให้เรานะคะเพื่อนๆไม่ว่าลูกถึงมีลูกมีพี่น้องเขาก็ไม่ได้มาทำอะไรให้เรานะคะนอกจากตัวเราเองอะ ที่จะต้องทำก่อน เราถ้าผู้ผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ อายุขึ้นสี่สิบแล้วไม่ ไม่ยังไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็ให้หันหน้า เข้าวัด เข้าวัดนี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปติดยึดกับ พระทุกรูปไม่ใช่นะครับ ให้คิดแต่ว่าพระรัตนตรัยก็แล้วกันนำชีวิตถ้าเราไปยึดกับพระเป็นๆบางทีบางรูปท่านก็ดี มันก็มีที่ไม่ดีก็มีใช่ไหมคะเพื่อน คนน่ะนะมันก็เป็นคนอยู่วันยังค่ำแหละ ยังมีกิเลส เราก็ต้องมีสติ มีปัญญาก็พิจารณาเอาก็แล้วกันว่าเออเราไปวัดเนี้ยดีไหม วัดนู้นดีไหม ทำบุญก็ทำแต่พอประมาณ ทำทานก็ทำแต่พอประมาณ เราไม่ต้องไปบริจาคร้อยล้านพันล้านกับเขาหรอก ยี่สิบบาทก็ได้บุญเท่ากับเขานั่นแหละ ถ้าเรามีน้อยเราก็ทำน้อย ใครจะมาวัดวัดบุญที่ตัวเงินน่ะมันมันไม่ใช่ค่ะ คุณธนกรลองผิดลองถูกมาเยอะแล้ว หมายถึงว่า พระบางรูปเข้ามาหาเราบางคนก็อยากจะได้สตังค์กล่อมซะเรามึนเลย บางทีเราก็คล้อยตามนะเราก็แค่คนธรรมดาเนาะเราก็ทำเราก็เข้าแต่วัดทำแต่บุญ แต่มานั่งคิดทีชีวิตเนี่ย บุญน่ะมันไม่ใช่ซื้อได้ด้วยเงินนะคะ เหมือนเราทำบุญสักยี่สิบบาท หยอดลงไปในตู้เนี่ย เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ เพราะว่าเราทำแล้ว เรามีความสุขใช่ไหมแล้วก็ทำเหอะ เหมือนเราทำทาน คุณธนกรจะทำทานอย่างน้อยก็ บางทีสะดวกก็รูปหนึ่ง สมัยก่อนน่ะ มีสามเณรมารับบาตรที่หน้าบ้านทุกวันน่ะ เดี๋ยวนี้ท่านไม่มาแล้ววัดแสนสุขสงสัยพระเณรก็หายหมด เหลือไม่เยอะแล้วมั้ง แล้วก่อนก็ซื้อกับข้าวมาก็มาตั้งรอใส่บาตรทุกทุกเช้านะอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวนี้ไม่มาแล้วไปแล้ว ไปไหนทางไหน คงจะโตกันหมดแล้วมั้ง ก็เลยไม่มีมาที่บ้านก็อาศัยว่าถ้าสะดวกก็นู่นเลย ขับรถฟ้าวซื้อกับข้าว เสร็จก็ไปรอดักรอพระที่หน้าวัดเลย หน้าวัดแสนสุขนะพระจะออกบิณฑบาตทุกวัน แล้วก็เยอะด้วย พระภิกษุสามเณรก็เยอะด้วย ก็ไปทำนี่เล่าให้ฟังจากประสบการณ์ของชีวิตตัวเองอ่ะ เออรอดตายมาได้นี่ก็บุญแล้วเราก็มานั่งคิดพิจารณานะว่าเรา เราจะทำยังไง อยู่ต่อไปยังไง เพราะเพราะอยู่คนเดียวไม่มีแฟน <laughs> และไม่คิดอยากจะมีด้วย ถ้าเจอคนที่ไม่ใช่ก็อย่าไปมีมันเลย อยู่คนเดียวก็ไม่เห็นเป็นไรทีแต่คนที่คนที่อยู่คนเดียวได้เนี่ย เป็นคนมีบุญชนิดหนึ่งนะ ใครที่คิดว่าโอ๊ยฉันอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกชีวิต อยู่ได้ค่ะ ต้องต้องต้องอยู่ให้ได้ เพราะเราเกิดมาเราก็มาคนเดียว ไปเราก็ไปคนเดียว ถ้าเรามีคู่ชีวิตแล้วแต่มันมันทะเลาะกันอ่ะ แล้วมันจะเอามาทำไม ถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์กับเราเราก็ทุกข์ไม่เอามาทำไมอยู่เฉยๆดีกว่าไหมจริงไหมคะ เราไม่มีแฟนเราก็ไม่เห็นไม่หนักกระบาลใครสักคนนึกนี่นี่พูดตรงๆนะคนถามว่าทำแต่บุญ ผู้ชายที่ไหนเขาจะไม่เอา ไม่เอาก็ไม่เป็นไร กูก็ไม่เอามันเหมือนกัน <laughs> จริงไหมใครจะว่าเราบ้าก็ช่างมันไปเลยนะเราไม่ได้ขอเขากินสักหน่อย การบางทีคุณธนกรจะไปไหนก็คือ ไปคนเดียวแหละ สบายที่สุดอย่าไปทำบุญนะ อย่าไปสนใจใครว่าใครจะแคร์แคร์เราหรือเปล่าหรือรักเราหรือเปล่า เราต้องรักตัวเองก่อนถึงให้ใครมารักเรา จริงไหมเมื่อวานเมื่อวานก็ไปบ่นไม่ไม่บ่นหรอกนะแบบ เอออยากได้พริกขี้หนู <laughs> อยู่คนเดียวอยากกินยำปลากระป๋องนี่เมื่อเช้านี่นี่ <laughs> ได้แล้วพริกขี้หนูโอ้ยโคตรเยอะเลยนะ น้องสาวก็ซื้อมาให้จะใช้แค่สามเม็ดเอง อันนี้คือพริกขี้หนูนะ ยำปลากระป๋องจะกินคนเดียวนี่มะนาวเห็นไหมได้แล้ว ซื้อแตงกวามาให้อีกอืมนะ ซื้อมะเขือมาให้อีกสงสัยกินเป็นชาติเลย <laughs> แต่ยังยังตัดสินใจไม่ถูกว่า จะหุงข้าวดีหรือไม่หุงเพราะถ้าหุงข้าวแล้วเราอยู่คนเดียวนะถ้วยหนึ่งบางทีเรา ออกไปนะออกไปข้างนอกใช่ไหมคะเราก็ไปหาอะไรทาน จานเดียวนะกะเพราเนื้อราดข้าวไข่ดาวจบ บางทีก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งจบนั่งพิจารณาว่าจะหุงข้าวว่าวันนี้คงไม่ได้กินยำปลากระป๋อง นี่ยังมีอีกนะ ดูสิ อะไรเนี่ย ข้าวมันไก่ ข้าวหมกไก่ โอ้กินไปเถอะชาตินี้ สงสัยวันนี้ไม่ได้กินแล้วยำปลากระป๋องเพราะว่าซื้อมาอย่างเงี้ยถ้าเราถ้าเรา ถ้าเราไม่กินอะเนาะ มันก็เหลือเสียดายของก็เลยต้องไม่หุงละวันนี้ไม่หุงตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะหุงข้าวสักถ้วยหนึ่งว่าจะไม่ออกไปไหนนะแต่ก็ไม่แน่มัน จิตจิตเราอยากไปวัดอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนถ้าแดดร้อนมากคุณธนกรก็ไม่รอดจะอยู่แต่กลางแดด กลัวเป็นลมเพราะไปคนเดียว ก็ต้องมานั่งพิจารณาก่อนโอ้ยฉันจะกินหมดไว้เนี่ยอยู่คนเดียวก็ทำบุญไว้เยอะทำทานไว้เยอะก็ของก็กลับมาหาเราทุกอย่างเลย <laughs> กินอะไรนึกนึกเฉยๆว่าจะจะเล่าเล่าเรื่องอะไรว่าแค่นึกนี่แหละ บ่นดังไปหน่อยมั้งว่าเอย อยากกินทุเรียน <laughs> เพื่อนที่จันทบุรี ส่งทุเรียนมาลังหนึ่ง เนี่ยทำไง มันพอมาถึงอีกวันมันก็ใกล้ๆจะสุกเนาะ แกะ ใส่บาตร กับเอามาแรปให้ดีใส่บาตรให้พระฉันแทนเพราะเราฉันแล้วเพราะเรากินไม่ได้แล้วของหวาน เราก็ไม่กินหมอไม่ให้กินเป็นเบาหวาน ก็เอาไปใส่บาตร พระท่านก็อนุโมทนาสาธุ <laughs> ไอ้คนอยากกินกินได้แค่นิดคำเดียวแอบ แต่เรามานั่งคิดเออคนทำบุญนี่มันก็ได้บุญเนาะคนเราทำบุญบ่อยๆในใจมันมันเย็นเมื่อก่อนเป็นคนดุนะคุณเมื่อก่อนเป็นคนดุมากเลย ใครพูดไม่ถูกหูจะไม่คุยด้วยแต่เดี๋ยวนี้จิตเราเย็นขึ้นอ่อนน้อมถ่อมตน เราก็ สบายๆเนาะ มานั่งไลฟ์ไม่ใช่เลยหรอกมาแนะนำตัวตนเองเออเราเป็นใครทำอะไรที่ไหน คนที่มากดถูกใจคุณธนกรกดเข้ามาดูคลิปคุณธนกรขำๆตัวเองนะคลิปคุณธนกรไม่มีการตัดต่อนะคะ คุณธนกรคิดว่าการที่เราทำอะไรที่มัน บ้านๆแบบเรานี่แหละ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งผิดบ้างถูกบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ แล้วก็ปล่อยมันเนี่ยโพสเลย พอเจอ พอได้คลิปอะไรมา ก็โพสลงให้เพื่อนดูมานั่งดูก่อน ต้องต้องมาทำที่บ้านบางที เพราะว่า Wi-Fi ข้างนอกมันไม่แรง ก็มานั่งทำที่บ้านก็ค่อยโพสไป เยอะนะ ทำต้องสามสี่ร้อยคลิปนะคุณธนกรทำเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วเก็บไว้ แล้วคุณธนกรมีเพื่อนเป็นพระเยอะ พันกว่ารูปเนี่ย แล้วท่านอย่าเห็นว่าจะท่านไปเนปาลอะไรเงี้ย ท่านไปอังกฤษไปธุดงค์ท่านก็ส่งมาให้คุณธนกรก็โพสต์ลงโพสต์ลงแล้วพวกเราเห็นเห็นก็สาธุไป เอฟ ซี คุณธนกรที่ฝั่งลาวเยอะนะเขาเข้ามาดู คนลาวชอบทำบุญเหมือนกับคนไทยนี่แหละ เราก็มีความสุขค่ะไม่ได้ไม่ได้มามีโมเมนต์อะไรให้ ให้ต้องคิดเยอะ วันนี้วันอาทิตย์ก็นี่นี่ <laughs> ว่าจะแอบกินนี่นี่สักคำเนี่ย เห็นไหม ไม่โม้เนี่ย อะไรเนี่ยกายศาสตร์โบราณ แอบกินได้กินวันละคำกินเยอะไม่ได้น้ำตาลขึ้น เดี๋ยวหมอด่า หมออาจารย์หมอท่านก็ เป็นห่วงเนาะ คุณ ทานอีกแล้วนะสิเนี่ยคุมน้ำตาลไม่ได้เลยเดือนเนี้ยอ๋อ โดนเลยแต่ก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสกับท่านท่านเมตตาเนาะ ก็เลยมานั่งคุยกับเพื่อนๆก่อน วันนี้ไปไหนกันดี ถ้าไม่ไปก็อยู่บ้านทำใจสงบสงบ ลองฝึกสมาธิดูก็ได้นะคะ นั่งสักห้านาทีก็ได้ หายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โธเรา จิตเราจะได้ดีขึ้น เนี่ยไม่ไม่ไม่ทุกข์อะไร ใครทำอะไรก็ทำ คุณธนกรไม่ได้สนใจ ใครจะรักก็รัก ไม่รักก็ไม่เป็นไร ฉันก็ อยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัวเองไป นี่สิ่งที่ยังไม่ได้กินเห็นไหม ลืมอีกเลย เย็นยัง เขาบอกว่าชาใบหม่อน กินแล้วละลายไขมัน กินแล้วลด ความดันอะไรนะ เบาหวานอะไรเงี้ยเออเขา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 ให้กินก็กินก็ไปเถอะเขาซื้อมาให้กิน ไม่ดี บ่นไม่ได้ไง ของบางคนเขาซื้อมาบางทีเขาปรารถนาดีเนาะ เออมีมีมีอะไรจะเล่าอีกเรื่องหนึ่ง เพื่อนรักเพื่อนรัก ก็อยากให้เราเบาหวานน้ำตาลลด <laughs> คุณท่านทำไงมา ไป ใบกระท่อมใบกระท่อม ซอยซอยซอย ตากแห้งมาทำเป็นชาไง <laughs> คุณธนกรกินอ้วกแตกอ้วกแตนเมาครับ เมาหัวทิ่มเลยไม่คนไม่เคยกินแอลกอฮอล์เนาะ ก็เลยไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่ไม่ ไม่กินเขาว่านะกินไปเถอะน้ำตาลจะได้ลดน้ำตาลจะลดได้คือปากเรานี่แหละสำคัญ ก็เลย ไม่กินอ่ะกินไม่กินยาแต่ต้องฉีดนะทุกวันนี้ต้องฉีดอินซูลินถึงไม่ค่อยอยากจะไปไหนไง มันลำบากก็ต้องใส่กระติก น้ำแข็งไปอะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากเดินทาง เมื่อก่อนเป็นคนชอบเดินทางบ่อยมาก ปีนี้ไม่ได้ไปนครพนมเลยนะคะ ทุกปีคุณธนกรจะไปนะ ไปกราบพระ ไม่ได้ไปไม่ก็ไม่ไม่อยากเดินทางอะช่วงนี้เป็นอะไรเป็นคนติดบ้านอะ ใครชวนไปนอนที่ไหนโรงแรมสี่ดาวห้าดาวฉันก็ไม่อยากไปนอนอยู่บ้านฉันดีกว่า ตื่นเช้าๆมาก็ได้สวดมนต์สิ่งที่ขาดไม่ได้คือต้องสวดมนต์ก่อน สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเสร็จก็ลงมาทำนู่นนี่นั่น คุณธนกรว่าคุณธนกรเคลียร์โต๊ะ กินข้าวไปรอบนึงแล้วนะว่ามันไม่มีอะไรนะมันอยู่มันมาได้ไงวะเนี่ยเยอะจังเลย แล้วอยู่คนเดียวกินเข้าไปหมดเลยเนี่ย โอ้โห เยอะจริงๆ เนาะ เดี๋ยวคุณธนกรไปวัดไหนไม่แน่นะเดี๋ยวดูดูก่อน ตั้งสมาธิดีๆวัดบางชันก็อยากจะไปไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูวันนี้พิธีอาบน้ำมนต์ก็สิบโมง สิบโมงเช้า ถึงสิบเอ็ดโมงก็คงเสร็จ แต่ถ้าไม่ได้ไปก็จะนั่งสมาธิอยู่บ้าน ก็เข้ามาไลฟ์ให้รู้จักกันก่อนเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายขอบคุณเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนเลยทุกคนทุกท่านเลย ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มาดูคลิปของคุณธนกรอะไรอย่างเงี้ย บางคลิปก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะแล้วก็ขำเออเขาก็เขาก็สนใจเนาะเอ่อการทำช่องเนี่ย Facebook เนี่ยทำง่ายกว่า คุณธนกรก็มี เอฟ ซี เยอะนะในเฟซ Facebook กดชื่อนี้ก็เห็นไง แต่ก็ทำเรื่องพระเนี่ยไม่ได้ทำอะไรกับใครหรอกก็เรื่องส่วนตัวนิดๆหน่อยๆเพราะว่าที่เฟซมันมี ตัวตนเยอะหมายถึงว่าญาติเยอะ เพื่อนๆตัวจริงอ่ะมันมีเยอะเป็นพันนะ รู้จักกันจริงๆอ่ะ แต่คนติดตามก็เป็นหมื่น แต่มาทำช่อง YouTube เนี่ยเป็นช่องที่คนที่เขาชอบเราจริงๆเขาถึงจะกดติดตามเราเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ก็ผ่านมาแล้วพันหนึ่งก็ได้แล้วเห็นไหม ตอนนี้ได้สามแสนกว่า คนดูไปสามแสนกว่าวิวแล้วฮะแล้วก็ ดูไปทำไปสนุกด้วย เราจะได้เก็บไว้ดูว่าเราก็ ทำได้อะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้อะไรก็ชอบดูชอบชอบ YouTube คือมันไปดูสปอยหนังซะมากกว่าไม่ซีรีส์จีนก็เกาหลีถ้าถ้าอยู่บ้านว่างๆนะ ไม่ไม่มีอะไร จะชวนกินข้าวด้วยกันก็ไม่ไม่ใช่ที่เนาะ เดี๋ยวคุณธนกรขอตัวก่อนนะวันนี้ไลฟ์แค่นี้แหละมาแจ้งให้ทราบขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ